Feeling like I just keep chasing, but that I'll never be that fast. Just leave me alone, I'll do it on my own, and I will let them know when the lights shine bright. Look pale as a ghost to all those opposed. I'm coming here to show how to live life right. And now I'm
โอ โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับอยู่กับผม ViewSan ครับวันนี้ผมก็ จะมาบอกแนวทางนะครับว่าเราจะเล่นหยานยังไงเนี่ยให้ต้นเกมเนี่ยให้เราได้เล่นได้ง่ายๆนะครับให้เกิดเนาะ เกมนี้เนี่ยพิเศษหน่อยผมก็มากับบิโลอันดับหนึ่งนะครับก็คือสายสีเนนะครับก็วันนี้ผมก็จะมาแบก rank เขานะครับก็อันนี้ก็เล่นใน rank Supreme 60 กว่าดาวนะครับก็มาดูกันนะครับว่าเกมนี้เนี่ยเราจะเล่นเป็นยังไงนะครับก็เกมนี้อย่างที่ผมบอกไปว่า ผมจะมาบอกแนวทางเนาะก็สำหรับเกมนี้เนี่ยผมชวนลินไปทางด้านของเรียวมะนะครับก็เป็นไปได้เราก็ต้องรอเขาเคลียร์ creep ก่อนนะครับเพราะว่าเรียวมะเนี่ยเป็นตัวละครหนึ่งที่ skill ของเขาเนี่ยค่อนข้างระยะไกลนะครับแถม damage เขาต่อเนี่ยแรงเนาะ โหเหมือนเขาจะเข้าเลสทีมเรานะครับรอกบรวมนะครับโอ้โหกบรวบสวยมากเลยนะครับต้องเข้าไปต่อนะโอเคต้นไม้ flicker แล้วนะตามต้นไม้นะครับโอเคตีต้นไม้ไปโอเคได้ต้นไม้มานะครับ แล้วกบเปิดวงจังหวะนี้ว่าไงเรา flicker เข้าไปรวบแล้วลิเลีย poke จังหวะนี้ผมเข้าไปสวนนะครับก็เก็บเลยมาได้โอเคตี double kill นะครับต้นเกมทีมเราเนี่ยเก็บสกอร์ไป3ตัวนะครับก็ทำให้ทีมเราเนี่ยมีการเงินที่นำฝั่งตรงข้ามเนี่ยเยอะมากเลยนะครับก็ จะลงมาเคลียร์ wave ต่อนะครับเพราะว่าถ้าเรายิ่งเคลียร์ wave ไว้เนี่ยถ้า wave มัน ชนกันเนี่ยหรือเราตัด wave ฝั่งตรงข้ามได้เนี่ย ฝั่งตรงข้ามก็จะไม่ได้เงินนะครับ แล้วเขาก็จะจนกว่าเรานะครับทำให้เราเนี่ยเล่นง่ายกว่าฝั่งตรงข้ามเนาะ ป่าเราจบล่างนะครับก็เป็นไปได้เนี่ยเราพยายาม อยู่ดูเชิงไหมครับว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาจะเล่นกับเราหรือเปล่านะครับต้องหามุมเนาะแต่อันนี้คือฝั่งตรงข้ามเขาเห็นแล้วนะครับว่าป่าเราจบไหนเนาะเราก็น่าจะเอาไม่ได้นะครับเป็นไปได้ก็ต้องขึ้นไปมังกรนะครับ โอเคก็เดินขึ้นไปเลยนะ โอเคเห็นต้นไม้ตัวโหเต็มพุ่มเลยนะครับโอเคแล้วสายทีเตะไปให้ผมนะครับแล้วผมก็เข้าไปรำเนาะก็เก็บมาได้ถือว่าสวยนะครับแต่เราเสียทางด้านของป่าทีมเราไปนะครับก็ อาจจะคุ้มอยู่หรือเปล่านะ1แลก4นะครับอาจคุ้มนะครับคุ้มคุ้มคุ้มก็ ขอบคุณพี่ชายนะครับที่ถ่ายมาให้นะครับก็คิวได้ครับน้องๆโอเคครับก็มาฟาร์มต่อนะครับเห็น creep ตัวไหนเนี่ยเราเป็นไปได้ถ้าเราเอาได้เนี่ยเราเอาเลยนะครับอันนี้เราก็มา ward blue นะครับถ้าเรา ward blue ได้เนี่ยผมบอกเลยว่าการเงินเราเนี่ยนำแน่นอน เรา Butterfly เข้าไปอย่างนี้นะครับ โอ้โห มุมไม่ดีนะครับผมว่าต้องถอยนะครับเรือม้ามันปิดเนาะ ตอนแรกผมก็กะว่าจะเล่นเนาะแต่ ulti ผมไม่มีนะครับก็ผมก็เลยต้องปล่อยนะครับถ้าผมเข้าไปเนี่ยผมน่าจะแถมเนาะก็ต้องขอโทษกบกับลิเลียด้วยที่ผม ต้องปล่อยนะครับช่วยไม่ได้จริงๆเนาะ ก็ต้อง save score ไว้ก่อนนะครับเพราะว่าถ้าเมื่อกี้ผมเข้าไปเนี่ยผมอาจจะตายฟรีเนาะ เลนกลางเหมือนจะมีบวกกันอีกแล้วนะครับ โอเค เข้าไปช่วยนะเข้าไปบังเนาะเดี๋ยวมาเขาอาจจะ flicker มาแทงนะครับผมก็เข้าไปบังเนาะโอ้โหทูเลนเนี่ยเจ็บมากเลยนะครับหมายถึงเขา damage ใส่ผมเนี่ยเจ็บมากเลยนะโคตรแรงเลย ขออนุญาตกลับไปฮิวก่อนนะครับ หากใครกำลังมองหา ID RoV คุ้มๆ skin rare สวยๆผมขอแนะนำเพจนี้นะครับแอดมินต้น TP7 Mello Topup เพจบริการรับเติมเกมออนไลน์ 24 ชั่วโมงสะดวกคุ้มปลอดภัยใช้เพียงแค่ Open ID เท่านั้นแถมเกมอื่นก็ยังมีโปรโมชั่นสุดคุ้มไม่แพ้กันสามารถติดตามข่าวสารได้ที่เพจ Mello Topup และ add LINE Mello Topup add LINE Mello Topup มีแอดนำหน้าด้วยนะ มาเคลียร์ wave lane ตัวเองนะครับเหมือนฝั่งตรงข้ามเนี่ยลงมา2ตัวเลยนะก็เป็นไปได้เราก็ต้อง save หน่อยนะครับตานี้เนี่ยผม ปกติเนี่ยถ้าเล่นหยานะครับก็ถ้าทุกคนได้เห็นทั่วไปเนี่ยเขาก็จะเอาเป็นพลังแฝงลองเป็นสีเขียวเนาะเป็นรากไม้นะครับเวลาตีได้ stack ก็จะได้เลือดเนาะแต่ผมเนี่ย ถนัดใช้สีฟ้ามากกว่าครับก็จะบวกพลังโจมตีแล้วก็มี Recovery พัดนะครับก็เอาไว้เล่น เชิงได้นะครับเอาไว้ตอนเอาเพย์เนาะ โอเคเหมือนเลนบนจะมี fight นะครับก็ fight ถือว่า fight สวยนะโหกบรวบสวยมากนะครับเกมนี้ เรียวมาตัวเดียวโอเคเราน่าจะเอาสุดได้นะครับโอเคเปิด ulti combo ดีๆนะโอเคสวยนะครับ ก็ kill มาได้นะครับก็ ชิวๆเลยนะเกมนี้ เนี่ยผมบอกเลยนะครับว่าการเงินทีมเราเนี่ยถือว่า นำแบบไวมากเลยนะครับเพราะว่าเกมนี้เนี่ยทีมเราเนี่ยเล่นกันเป็นนะครับก็ wave เนี่ยไม่ตกกันเลยเนาะ ทำ wave อะไรเนี่ยสูงตลอดเลยนะครับผมก็ มีโอกาสดันป้อมได้ผมก็มาดันให้เพื่อนนะครับ โอเคการที่เราได้ป้อมกลางเนี่ยก็จะทำให้ทีมเราเนี่ยเล่นง่ายมากขึ้นมี position ในการเล่นมากขึ้น map ก็จะกว้างขึ้นนะครับเราก็จะเล่นได้ง่ายๆเนาะ โหทูเลน เขาเก็บ stack กันนะครับเป็นไปได้รอเขาเคลียร์ก่อนนะครับแถมรอเพื่อนมาเอา creep ด้วยเนี่ยก็จะได้ เงินด้วยนะครับโห ต้นไม้ โอเค flicker เข้าไปฟันนะครับน่าจะไหวเนาะเพราะว่าผมเอาแฝงเป็น damage อย่างที่ผมบอกนะครับ damage ผมมาแรงกว่าปกติเนาะ โหเรียวม้านี่พิ้วเหมือนกันนะครับ flicker รอดมาถึงในป้อมเลยเนาะ พิ้วใช้ได้พิ้วใช้ได้ โอเคนะครับ เป็นไปได้ก็อยากได้ป้อมล่างเหมือนกันเนาะ เดี๋ยวป้อมบนให้ บิโลเราไปเคลียร์นะครับก็ให้ พี่ชายเราไปเคลียร์เนาะผมก็จะมาตีบ้านนะครับ โอเคได้ป้อมมาสวยนะครับ พอได้ป้อมเสร็จเนี่ยก็ดูลาดราวอะไรไปก่อนนะครับ เดียวมาเนี่ยถ้าเขาอยู่คนเดียวเราโซโล่เขาไหวนะครับเกมนี้เพราะว่าด้วยการที่การเงินเราเนี่ยมันนำเนาะเราก็โซโล่เขาสบายแล้วแหละแต่เมื่อกี้คือเขามีเพื่อนนะครับผมก็เลยไม่เอาเนาะ โหทีมเรานี่ดุจัดเลยนะครับเกมนี้ ต้องไปช่วยกลางนะครับ โหบัตโดดนะครับโอเคเล็งบัตก่อนนะ โหผมโดนเรียวม้าแทงว่ะชิบหายละเลือดผมเสียเยอะไปนะครับไม่มีเลือดเล่นต่อเนาะ ก็เลยโดนเรียวม้าเก็บไปเสียดายนะครับถ้าผมไม่โดนเรียวม้าแทงกับมันติเนี่ยผมน่าจะเล่นหมดไฟได้นะครับเมื่อกี้ เสียดายเหมือนกันนะครับ เหลือพี่ชายคนเดียวเนาะก็น่าจะรอดอยู่ มาดูพี่ชายผมจังหวะนี้ว่าไง จังหวะนี้รอดหรือเปล่าหรือจะสวนหรือยังไงโหคาเฟ่นี่กดสปินไล่เลยนะครับ พี่ชายรอดป้าพี่ต้องรอดแล้วจังหวะนี้ต้นไม้ตบไปโดนสวยต้นไม้ไม่ตบนะครับ โอเค ไหวอยู่นะพี่ไหวนะไหวนะ โอเคครับเกิดแล้วนะเราก็ไปเลนบนนะครับ ก็เป็นถือว่าเป็นการสลับเลนไปในตัวเลยเนาะ โอเคครับมาเก็บ rune ครับใน map เนี่ยถ้าทุกคนสังเกตเนาะเลนบนเนี่ยมี2ตัวนะครับถ้าเราไปสู้เนี่ยเราไม่ไหวแน่นอนเลยนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกเนี่ยเรียวม้าแทงผมนะครับเลือดผมมันเสียเยอะไปเนาะ ก็ต้อง safe safe หน่อยนะครับ เคลียร์ creep ไปก่อนครับเราค่อยหามุมรอเล่นกับเพื่อนนะครับ ตัวเราอย่างที่บอกเนี่ยมันเก่งเวล12ครับ ก็เวลนี้เป็นไปได้ก็น่าจะ combo โซโล่ไหวนะครับ เป็นไปได้ก็ต้องเป็นตัวที่ไม่มี damage เยอะเยอะไปหรือว่าเป็นตัวที่ขาตายนิดนึงนะครับก็เราก็ไหวเนาะ โอเคมาตีป้อมเรานี่เกมนี้เนี่ยเราแยกดันป้อมแบบชิลมากเลยนะครับ ผมก็จะเน้นดันเลยนะ อย่างที่บอกนะครับเกม MOBA เนี่ยมันตีบ้านชนะเนาะตีป้อมชนะผมก็มาตีนะครับ โอเคเดี๋ยวผมออกเป็นเกาะสะท้อนนะแล้วก็แถป้อมต่อไปนะครับ ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาไม่เห็นผมเลยนะครับ ผมนี่ก็แปลกใจเหมือนกันนะครับผมนี่ ตีบาแลกเขาแตกเลยนะ ถือว่าฮาอยู่นะครับไม่มีใครมากันนะครับ ได้บาแลกกลางหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวช่วยดันกลางนะครับ โอเคหามุมเล่นนะครับ หูกบ flicker โหรวบสวยจัดกบอันนี้กบเม็ดส้มปะเนี่ยอย่างเวอร์นะครับ รวบสี่เมื่อกี้สยองจัด เกมจบโดยที่ผมยังไม่เวล12ครับหยานเก่งตอนไหนทุกคนเก่งตอนเวล12ครับและตอนนี้ผมยังไม่เวล12ครับก็คือเกมนี้น่ะชนะโดยที่ผมไม่ถึงเวล12เลยก็คือเนี่ยก็คือเกม มันรวยมากนะครับก็อย่างที่บอกว่าเกมนี้น่ะทีมผมเล่นดีด้วยก็เป็น ใน rank Supreme 60 กว่าดาวนะครับก็เป็นการ เล่นหยาน offlane นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็พอเป็นแนวทางให้ทุกคนเนี่ยได้ ดูเป็นเล็กๆน้อยๆนะครับก็เป็นคลิปที่2เนาะที่เป็นคลิปแนวทางหยานเม็ดส้มสำหรับของผม ViewSan นะครับก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็มีเท่านี้นะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่อง ViewSan ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละครับขอบคุณครับ
Lately, I'm sick of always living in the past. I'm sick of feeling like.